เอาละครับก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับสำหรับ เดือนนี้นะครับน่าจะสัปดาห์หน้านะครับซึ่งแผนที่นะครับ Ragnarok ใน ARK Ultimate Mobile นะครับก็จะมีการวางจำหน่ายให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับตามข่าวแล้วก็ที่ข้อมูลได้แจ้งออกมานะครับก็คือเดือนนี้แน่นอนแล้วเขาก็แจ้งว่าในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งคนที่จะสามารถเล่นแผนที่นี้ได้นะครับจะต้องเติม RAG นะครับก็เป็นคล้ายๆกับตัวซื้อแผนที่นะครับก็ถ้าใครอยากจะเล่นนะครับก็จะต้องเติม RAG และเติม Ark Pass นะครับด้วยราคา 2.99 ดอลลาร์นะครับก็ขึ้นอยู่กับค่าเงินของแต่ละประเทศนะครับไอ้ 2.99 ดอลลาร์นะครับของไทยก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 199 นะครับหรือว่า200 บาทนะครับคิดตัวเลขกลมๆนะก็เป็นราคา Ark Pass รายเดือนนะครับก็จะมีทั้งรายเดือนและ รายสัปดาห์รายเดือนและรายปีนะครับน้องๆสำหรับ Ark Pass ราคาก็แตกต่างกันไปนะ แล้วก็สำหรับผู้เล่นอะไรเนี่ย ขณะนี้กำลังมีความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหา Ark Pass ด้วยนะครับเราไม่ได้ลืมคุณนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ลืมพวกเรานะครับเขาจะแก้ไขให้นะครับในส่วน Ark Pass นะสำหรับทั้ง iOS และ Android นะครับขอเตือนคุณว่าหากคุณยังประสบปัญหาในการใช้ Ark Pass นะครับโปรดส่งเรื่องเพื่อให้เราสามารถช่วยคุณได้นะครับขอขอบคุณนะครับเป็นพิเศษแก่ผู้ที่แบ่งปันข้อมูลนะครับ การเข้าสู่ระบบ กับเราด้วยนะครับเพื่อให้เรานะครับสามารถแก้ไขปัญหาให้กับคุณได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาแจ้งมาเบื้องต้นนะฮะแล้วก็ข้อมูลยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะครับเขาก็เสริมขึ้นมาอีกว่าฉันแน่ใจว่าคุณคงรู้สึกได้นะฮะความรักอยู่เต็มอากาศนะครับกูไม่เชื่อมึงโม้อันนี้นะฮะถ้ามึงรักกูจริงมึงต้องแก้ไขสิ่งต่างๆให้เร็วกว่านี้นะฮะ <laughs> อันนี้นะฮะแล้วก็ เขาบอกว่า Ark Edition นะครับ อันตรายที่เพิ่มขึ้นสำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะอยู่ในช่วงของวันที่ 14-16 กุมภาพันธ์นี้นะครับ 14-16 กุมภาพันธ์นี้นะครับเขาจะ มีการอัปเดตให้กับเรานะครับในส่วนพวก ส่วนต่างๆนะครับที่กำลังจะเข้ามานะก็หวังว่าเขาจะอัปเดตจริงๆนะครับน้อง หวังว่าเขาจะไม่ต้มเรานะในส่วนตรงนี้นะครับทุกคน นะพี่ก็หวังว่าเขาจะไม่ต้มเรานะในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ ข้อมูลสำคัญก็ไม่มีแล้วนะครับก็จะมาแจ้งประมาณนี้แหละว่าวันที่ 14-16 นะครับก็จะมีแผนที่ Ragnarok มานะฮะก็หวังว่าน้องๆนะครับ จะ มีความสุขกับการรอคอยในครั้งนี้นะฮะก็เอานี้เป็นข่าวที่ผู้พัฒนาเขาแจ้งมานะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะหลอกเราหรือเปล่านะครับโดยเขาบอกว่านะฮะ เดี๋ยวนะ อ่ะนะ ก็เอาตามที่เขาแจ้งนะครับคือ 14 ถึง 16 นี้นะครับน้องๆก็หวังว่าเขาจะอัปเดตให้กับเราแล้วก็แก้ไขในส่วนต่างๆให้กับเราแบบจริงๆจังๆนะครับทุกคนโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับใครที่รอนะครับสำหรับ ARK ภาคใหม่นะครับ หรือว่า ARK แผนที่ใหม่นะครับ Ragnarok สำหรับ ARK Ultimate Mobile นะครับย้ำอีกทีนะครับจะอัปเดตให้เล่นนะครับภายวันที่ 14 ถึง 16 นะครับทุกคนก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะฮะในDiscord ARK Ultimate Mobile นะฮะก็ ลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับก็มีแจ้งออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่านะฮะก็ยังต้องเสียเงินอยู่นะครับทุกคนไม่ฟรีนะครับย้ำว่าไม่ฟรีนะสำหรับคนที่จะเข้ามาเล่นนะฮะใน ARK Ultimate Mobile นี้นะฮะก็ถ้ามีข้อมูลอันใดเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนทราบนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะมาแจ้งแล้วก็มาบอกนะครับว่าเขามาแล้วนะฮะวันที่ 14 ถึง 16 นะครับเดี๋ยวลุ้นกันว่าจะมาจริงเปล่าคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับหวังว่าให้มันมาจริงนะครับทุกคนไปละ